สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยค่ะ วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหวยลาวสตาร์นะคะ ทุกท่านวันที่ 13 มีนาคม 2567 นะคะทุกคน ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ FC ทุกท่านค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นนี้คือการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกคนแต่ละรอบเนาะพี่น้องถ้าบ่มักถ้าบ่ชอบก็ลองดูเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนค่ะทีนี้เรามาดูวันที่ 12 ก่อนเนาะพี่น้องเข้าหรือหลุดนะคะทุกคนช่วงไหนที่หลุดนะคะพี่น้องใจก็อยากให้ FC หยุดก่อนเด้อพี่น้องเซาเมื่อยก่อนจากมือสองมือค่อยมาตามใหม่เด้อพี่น้องเด้อมือวานนี่หลุดเบิดเลยนะคะทุกคนทางเลขเด่นประจำวันเลยเด้อพี่น้องใจให้เด่น3และ2นะคะทุกคนค่ะบนมา914ล่าง64ไม่ใกล้เลยนะคะทุกคนบ่ใกล้เลยพี่น้องสำหรับวันที่12เนาะพี่น้องวันอังคารนี้ใจบอกหวยไม่ค่อยแม่นนะคะพี่น้องคะมันเป็นน้ำดวงใจกับวันอังคารเนาะพี่น้องเนาะจะเป็นวันเดียวนะคะทุกคนค่ะบ่ค่อยเข่าเกือบทุกหุ่นเลยได้พี่น้องที่ใจวางนะคะทุกคนเอามาลุ้นต่อค่ะพี่น้องค่ะวันที่13พี่น้องมักก็ตามได้เด้อพี่น้องเด้อบ่มักก็ผ่านได้นะคะทุกคนสำหรับวันที่13มันก็มีเข้ามีหลุดทุกมื้อเนาะพี่น้องเนาะใจเป็นแอดมินนะคะทุกคนใจอยากให้เข้าทุกวันเนาะค่ะทุกคนแต่มันก็เป็นไปบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อมันเป็นไปบ่ได้เด้อพี่น้อง <laughs> มาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะวันที่13นะคะทุกคนใจให้เด่นนะคะทุกคนอยู่ที่3และ2นะคะแนวทางนี้คือการเจาะเด่นวิ่งรูดนะพี่น้องมาดูนะคะคู่ความน่าจะเป็นวันนี้ใจจับได้ทั้งหมด6คู่พี่น้องมักก็ตามใจได้บ่มักก็ผ่านได้หรือว่ามีตัวเลขในใจอยากจะสามารถจับใหม่ก็จับใหม่ได้เลยพี่น้อง3นะคะทุกคน3 4 3 9 3 6 2นะคะทุกคน2 4 2 9 2 1โอ้พี่น้องครับฝนมาแห้งพี่น้องได้ยินบ่เนาะค่ะถ้าใจบ่อัดใจก็ย่านบ่ได้อัดเนาะพี่น้องเนาะมาดูคู่ตัวเด่นนะคะทุกคน3 2 2 3เอาใจคือบ่จับนี่พี่น้องสั้นรัวค่ะพี่น้องค่ะปิ่นหลายแล้วพี่น้องค่ะ 2 3พี่น้องค่ะ คู่ตัวเด่นเลยพี่น้องเด้อ ได้ยินเสียงฝนลืมจับฮอตเลขว่าเด้อพี่น้อง มาดูเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกคนเลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลข 4 และเลข 9เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเลข 4 และเลข 9 นี้สามารถวิ่งรูดได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบ แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบนะคะ พี่น้องค่ะใจสิฟ้าวๆแล้วพี่น้องฝนตกแห้งนะคะ ทุกคนมาดูคู่เด่นแยกกับเด่น ประจำวันนะคะ3ค่ะ3 4 3 9เนาะพี่น้องจะย่านฝนตกนะคะ ทุกคนไฟจะดับนะคะ2นะคะ2 4 2 9มันก็คือบ้านกันกับบ้านเฮาละพี่น้อง ฝนตกกับไฟดับคือกันนะคะ ทุกคนประมาณนี้นะคะ ทุกคนสำหรับคู่ที่ไม่ใช่คู่ตัวเด่นนะคะ ใจ มีตัวเลือกให้3 6 3 1 2 1แล้วแต่ชอบเนาะพี่น้องเนาะมักก็ตามได้เด้อพี่น้องค่ะว่ามักก็ผ่านได้นะคะ พี่น้องค่ะ สำหรับหวยลาวสตาร์วันที่ 13 มีนาคมใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะ ทุกท่านขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ โศกๆหมานๆสุขุสุขคนเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ